มาแล้วค่ะ
ได้นะคะ
ใหญ่มาก ทุกคนค่ะใหญ่มากเลย ไม่หมดแน่เลยอ่ะ <laughs> สิบนาทีไม่มีทาง นี่นะคะแต่ว่าเราก็ต้องลองดูเนาะสวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood ค่ะ ทุกคนค่ะที่นี่อุดรธานีมีแต่ของอร่อยนะคะตอนนี้หยินยืนอยู่ที่ถนนทหารทางไป กองบินที่ ยี่สิบสาม อุดรธานีค่ะทุกคนค่ะและนี่คือหน้าปากซอยสมิตโยธินค่ะทุกคนค่ะหรือว่าคนอุดรนะคะเรียกว่าซอยยูคอนค่ะซอยสมิตโยธินนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับมิตซูอุดรค่ะวันนี้นะคะเราจะไปทำ ชาเลนจ์ กันค่ะ ชาเลนจ์ นี้นะคะเป็นการกินกระเพราถาดยักษ์ที่ใหญ่บึ้มมากๆเลยหยินจะกินหมดไหมให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หยินด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปตามติดตามกันเลยจ้าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านกะเพราถาดโคตรยักษ์แล้วค่ะทุกคนค่ะเขาบอกว่าเป็นร้านกะเพราที่มี ชาเลนจ์ ด้วยค่ะทุกคนสวัสดีเจ้าของร้านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้รู้ไหมว่าเราจะมาทำอะไรเราจะมาทดลองทำ ชาเลนจ์ ของร้านดูเดี๋ยวให้แม่ค้าแนะนำหน่อยนะคะว่ามียังไงบ้างจ้า
ค่ะก็คืออ่าเนี่ยนะอ่าเดี๋ยวขอดูอันนี้ด้วยได้ไหม ก็จะมีนี่นะคะอ่า ชาเลนจ์กะเพราถาดโคตรยักษ์นะคะก็จะเป็นอ่าถ้าทานทานหมดในเวลาสิบนาทีก็คือจะทานฟรีอะค่ะจะเป็นหมูสับแล้วก็หมูชิ้นนะคะ
อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าเกิดว่าทานไม่หมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะถ้าทานไม่หมดก็จ่ายแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
อืม
ถ้าทานไม่หมดก็ห่อกลับบ้านได้ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเมนู ชาเลนจ์ นะคะ
ค่ะ
ส่วนเมนูปกติก็คือเริ่มต้นหกสิบบาท
ใช่ค่ะจะแถมฟรีไข่ดาวด้วยค่ะ
แถมฟรีไข่ดาวทุกจานนะคะทุกคนค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีกะเพราหมูสับกะเพราหมูชิ้นไก่เครื่องในไก่กะเพราเนื้อแล้วก็ กะเพราหมูสามชั้นด้วย แล้วปลาหมึกก็มีค่ะทุกคน
ค่ะ
และอันนี้ก็คืออะไรคะ
อ่าอันนี้จะเป็นไซส์กลางค่ะร้อยเจ็ดสิบเก้าก็จะมีหมูสับหมูชิ้นไก่เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีแถมไข่ดาวสามฟองค่ะ
ถ้าใครกินจุกๆ แนะนำให้เป็นเซตนี้นะคะ ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ใช่ค่ะแนะนำเลยค่ะ
นะคะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมวิธีการทำหรือว่าแบบ กระเพราถาดยักษ์ของเรานะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นถาดที่เราจะกินวันนี้ใช่ไหมครับขนาดกี่นิ้วครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ใหญ่มาก ทุกคนค่ะต้องแบบว่าทานให้หมดภายในสิบนาทีนะคะ งานยากแล้วทีนี้
เต็มถาดกี่ถ้วยอะครับ
ห้าห้าถ้วย
ห้าถ้วยนะครับ
ใช่
โอ้โหสองกิโลเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
เยอะ
เยอะอยู่นะ
แต่ละวันนี่มีคนมาทำ ชาเลนจ์ บ่อยไหมครับ
ไม่มีใครกล้าครับ
ไม่มีใครกล้าเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีใครกล้า
ส่วนมากพี่เขาจะมาลองกินไซส์อ่า
อ๋อ มามาลอง
ธรรมดาก่อน
อ่า
ถาดกลางก่อนใช่ไหมครับยังไม่มีถาดใหญ่
ใช่
ใช่ครับ ก็คือถ้าเขาจะสั่งก็คือเขาไม่ได้ทำ challenge ครับเขาจะสั่งเป็นกล่องกลับบ้าน
ครับ อ๋อ ครับผม
มันมันปรุง
อ๋อหมูเราเราใช้กี่กิโลครับหมู
ไม่ได้ หมูประมาณ เกือบหกหกขีดนะครับประมาณใช่
หกขีดใช่ไหมครับ พอเราต้องชั่งจะได้อัตราส่วนไม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปกติถาดใหญ่ขนาดเนี้ยกินกันกี่คนครับ
สี่ห้าคน
สี่ห้าคนเลยใช่ไหมครับ
ได้
มาแล้วค่ะ โอ้โห
ได้แล้วค่ะ
ใหญ่มาก ทุกคนค่ะใหญ่มากเลย ไม่หมดแน่เลยอ่ะ <laughs> สิบนาทีไม่มีทาง นี่นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องลองดูเนาะ จ้า นอกจากจะใหญ่บึ้มแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะทีเด็ดก็คือว่า เราสั่งเผ็ดด้วย <laughs> สั่งเผ็ดๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย จับเวลา สิบนาที อ่าเขาบอกว่ากะเพราร้านนี้รสเด็ดมากนะคะ เขาใช้เป็นกะเพราพริกแห้งผสมกับพริกสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม มาพร้อมกับไข่ดาวห้าฟอง อืม อืม อร่อยจริง อืม อ่า เผ็ดมาก อืม อืม อันนี้เราสั่งเป็นกะเพราหมูสับนะคะ ชาเลนจ์เนี่ยเราสามารถสั่งได้ทั้งกะเพราหมูสับหรือว่าจะเป็นกะเพราหมูชิ้นก็ได้ค่ะ ชาเลนจ์นี้ให้กินภายใน สิบ นาทีนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรากินไม่หมดเนี่ย เราจะต้องจ่าย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทให้กับทางร้านจ้า เดี๋ยวกินไปเราจะต้องถามแม่ค้าก่อนว่า ให้แม่ค้าบอกพิกัดร้านหน่อยได้ไหมคะว่าที่นี่เนี่ยอยู่ที่ไหนคะ ตั้งอยู่ที่ไหน
อ่า อยู่ในซอยยูคอนค่ะอ่ามาถึงสี่แยกเซเว่นนะคะแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาขี่ตรงมามันจะอยู่แบบเยื้องๆกับต้นไม้ใหญ่อะค่ะร้านจะอยู่ฝั่งขวามือมีป้ายหน้าร้านบอกชัดเจนค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเรามาทางถนน
อ่าฝั่งถนนทหารใช่ไหมคะ
ทหารใช่ค่ะ
อ่าขี่ตรงมาอ่าร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะติดถนนเลยค่ะหาไม่ยากค่ะ
เลี้ยวเข้าซอยเนาะ
ใช่ค่ะเลี้ยวเข้าซอยฝั่งถนนทหารค่ะ
ที่ร้านนี่เปิดปิดกี่โมงบ้างครับ
อ่าเปิดถ้าปกติอะค่ะจะเปิดที่สามโมงเช้าเก้าโมงเช้าอะค่ะถึงถึงสามทุ่มทุกวันนะคะ
มีวันหยุดไหมครับ
วันหยุดส่วนมากไม่ค่อยหยุดนะคะถ้าถ้าหยุดอะจะแจ้งลงเพจของร้านด้วย
อ๋อเดี๋ยวผมจะลงเพจของร้านให้นะครับแล้วทางร้านนี่มีบริการสั่งผ่านแอปพลิเคชันอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ่าจะมีของ Shopee Food นะคะแล้วก็ ไลน์ แมน แล้วก็ Grab Food ค่ะสามารถสั่งได้ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรร้านนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรร้านให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเบอร์โทรร้านค่ะ ค่ะ
ร้านเนี้ยเขาดังทางแอปพลิเคชันนะเขาขายถาดออนไลน์นะคะเขาดังมาก
ใช่ค่ะ
เป็นถาด เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะขายแต่ทางออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนจะเราจะขายทางทางออนไลน์อย่างเดียวอะค่ะ
อืม พิมพ์ว่ากะเพราถาดโคตรยักษ์เหรอคะ
ใช่ค่ะอ่าค้นหาในแอปก็พิมพ์ว่ากะเพราถาดโคตรยักษ์อุดรธานีค่ะ
อ๋อโอเคจ้า แต่ถ้าอยากกินเป็น ชาเลนจ์ ก็มาที่ที่ร้านได้จ้ะ กินได้เท่านี้เองอะ รู้สึกแบบเผ็ด <laughs> แล้วก็อิ่มแล้วด้วย ตายแล้วน่าเกลียดไหมเนี่ย จะน่าเกลียดเกินไปไหมเนี่ย <laughs> เริ่มเริ่มแบบว่าเกี่ยงกันแล้ว <laughs> ตอนนี้หยินกินไปประมาณ
สี่คำ
ศูนย์จุดศูนย์สอง <laughs> แล้วก็ไข่ดาวหนึ่งฟอง กะเพราเขาอร่อยนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าเรามาเช้าไปเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ สิบโมงนะคะ เรามาเป็นเจ้าแรกเลย อืม ถ้ามาเที่ยงบ่ายนี้คือเดี๋ยวกลัวติดลูกค้า อร่อย ตอนนี้ผ่านไป หกนาทีแล้วค่ะ ตอนนี้หมดเวลา สิบ นาทีแล้วหยินเพิ่งกินมาได้เท่านี้เองนะคะทุกคนค่ะ เรายอมแพ้จ้า ตอนนี้เราขอผู้ช่วยมานะคะหนึ่งคนค่ะ แต่ไม่รู้ว่าสองคนนี้ก็จะหมดไหมนะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะคะ อันนี้ข้าวกี่โลคะ
สองโล
<laughs> ข้าวสองโลในถาดนี้นะคะทุกคน หมูนี่ประมาณ หมูประมาณครึ่งโล ข้าวสองโล ตายละ มา มาดูกันว่าสองคนจะทานหมดไหม
อ่ะพูดกับกล้อง
ตอนนี้ ผ่านไปประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีนะคะทุกคนค่ะ ยังได้เท่านี้เองค่ะ เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ ในการกินสองคนนะอันเนี้ย อิ่มมาก ไข่ดาวกินไปทั้งหมดสามฟอง คือตอนนี้ยอมแพ้แล้ว อันนี้เคยมี เคยมีคนมาทำชาเลนจ์แล้วแบบว่ากินหมดไหมคะ
อ่ากินไม่หมดค่ะ
ยังไม่มีใครทำลายสถิติได้นะคะทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้นะ อยากมาทำลายสถิติ สถิตินะ สามารถมาได้ที่ร้านกะเพราถาดโคตรยักษ์ <laughs> สมมติว่าใครอยากมาทำลายสถิตินะคะ ก็สามารถมาได้เลยที่ร้านกะเพราถาดโคตรยักษ์อุดรธานีนะคะทุกคน มาทำชาเลนจ์อันนี้ให้ดูหน่อย ว่าจะสามารถกินหมดไหมภายใน สิบ นาทีนะคะ ก็คือข้าว สองกิโลหมูประมาณครึ่งกิโล ไข่ดาว ห้า ฟองนะคะทุกคนค่ะ มาลองดูค่ะ สนุกสนุกนะคะ ถ้าสมมติกินไม่หมดก็สามารถห่อกลับบ้านได้นะคะ กินไม่หมดเนี่ยก็เสียเลย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะ จะบอกให้นี่เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย โอ้โหถาดใหญ่จังเลย <laughs> พี่คะขอบคุณค่ะ
ได้
นี่นะคะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะกินไม่หมดนะคะ เราได้ห่อกลับบ้านถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้า โอเคค่ะ ฝากด้วยนะคะ ร้านกระเพราถาดโคตรยักษ์อุดรธานีนะคะ มากันเยอะๆนะคะกระเพราเขาอร่อยมากค่ะ บริการดีมากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ